เอาล่ะวันนี้ฉันจะบอกว่าเด็กที่ไม่ทำการบ้านแล้วกากที่สุดมีอยู่3คน ไม่ค่ะมีอยู่4คนด้วยกัน นั่นก็คือเด็กชายกิต เด็กชายไม้เด็กชายชาโมและเด็กชายสล็อต
นะ
พวกแกจะต้องอยู่ในโรงเรียนของเราอีกนานแหม
อ่า
มิสซิสหุ่นยนต์ที่คอยคุมโรงเรียนนั้นไม่ได้เรื่องเลยนะคะ งั้นฉันครูใหญ่ของที่นี่จะจัดการพวกมันเอง
ผู้ใหญ่ชื่ออะไรครับ
ตาเดียวคุง
ชื่ออะไรวะนะ <laughs> ผมคิดอะไรไม่ออกแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันใน
นั่นดิ
map obby สุดโหดค่ะและ map นี้นะคะมียักษ์ตาเดียวทั้งหมด2ตัวที่จะคอยคุมโรงเรียนแห่งนี้พวกเราจะสามารถรอดไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะไปเล้
วู
ยวู้ นี่พวกเราจะอยู่โรงเรียนนี้จริงๆอ่ะเนี่ยให้ตายเถอะ
ไม่อยากอยู่แล้ว
นี่ทุกคนมาดูนี่สิ เห็นไหมฉันอุตส่าห์ทำการบ้านมาอย่างดี1 บวก 1 เท่ากับ 3มันผิดตรงไหนอะ
โคตรเก่งเก่งเก่ง
เออไม่ผิดเลยบ้า
คือแป้งจริงๆแป้งควรไปเรียนระดับปริญญาเอกแล้วนะถ้าทำได้ขนาดเนี้ย
ใช่ไหม
เออมัน
เออ
ฉันก็ว่าแล้วเชียวปะโถและเนี่ยติดป้ายฉันว่าฉันนูบสุดอ่ะพวกนายก็โดนติดป้ายเหมือนกันนะเห็นไหมเนี่ย
ถูกไม่ใช่เหรอ เหมือนกันดีโดนนูบเนี่ย
โอ้ย
ของเราไม่ติดเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนตัวละครมาเขาเลยทำรูปไม่ทัน
โถ่เอ้ยพี่กิตแต่งตัวเซ็กซี่อีกแล้วนะเอาล่ะไหนๆพวกเราก็หนีจากที่นี่ไม่ได้ฉันคิดว่าเราต้องใช้แผนพิเศษเราต้องปั่นป่วนโรงเรียนนี้เราจะกดคันโยกทางหนีไฟขึ้นมานี่เตือนสายไฟไหม้ซะเลย
แง่
นายกดเลยนายกดเลย
กดเลยกดเลย
จัดการ
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
อ่ะ
ประตูเปิด
เปิด
รีบหนีออก
ประตูเปิด
แล้ว
จากโรงเรียนแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อนที่ฉันจะหนีออกไปทุกคนมาดูนี่ก่อน
ประตูเปิด
นี่คือรูปอาจารย์ใหญ่ตอนสมัยหนุ่มๆสินะ
โอ้อาจารย์ชื่อไซคลอปหรือเปล่าตาเดียว
ไม่รู้สิแต่ฉันเนี่ยจำได้ว่าคุณครูใหญ่เคยเรียนโรงเรียนนี้และเขาบอกว่าเขาเคยโดนตีเคยโดนกระทืบด้วยเขาก็คงทำแบบนั้นกับพวกเราแน่ๆเลย
อุ้ย สภาพถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกระโดดกระทืบมานี่
No. เขาน่าจะโดนที่หน้าเยอะนั้นอ่ะ
เอาล่ะงั้นพวกเรา
โอ้ย
ออกจากที่นี่กันเถอะฉันว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอี
บูดเชียว
อุ้ย
นั่นอะไรอะ
อุ้ย
เฮ้ย
ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครออกจากโรงเรียนนี้เด็ดขาด
นั่นครูปะเนี่ย
ฉันว่าคุณครูแน่เลยแต่ดูเหมือนว่า
เอาไงเอาไงเอาไง
เรา
เขาเฮ้ยตอนแรกฉันคิดว่าเขาจะหลับซะอีกอะ
เราแอบย่องได้ไหมอ่ะ
แล้วเราต้องไปยังไงเนี่ย
เฮ้ ยฉันเห็นนะว่าพวกแกแอบอยู่หลังเสาอะว้ายสวยแล้วทุกคน
อุ้ย
ไม
รีบวิ่งแล้วฉันจะตีแกด้วย
่
โอ้
โอ
ไม้บรรทัด
้ยอย
เอ้ยเอ้ย
สล็อตเฮ้
ไม่ไม่
า
ยจะโดนอยู่แล้ว
ไม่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 
อุ้ย
อุ้ยไกลมากไกลมาก
เฮ้ยมาช่วยฉันจับหน่อยไอเด็กพวกนี้มันจะหนีออกจากโรงเรียนเฮ้ยเอา
เออ
อุ้ย
เออ
อาจารย์ อ้าว
เฮ้ยเอา
กูไงท้อง
ครูตัวใหญ่ไปมั้งขึ้นบันไดไม่ได้เนี่ย
นี่อะไรเนี่ย นอกจากขึ้นบันไดไม่ได้แล้วเขายังหลับอีกด้วยอะพี่โมยาโอ้โหเดี๋ยวก็โดนกินเข้าหรอก
เย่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 ไม่หรอก
นี่ดูนะ
นายต้องลงมาดูข้างล่าง
ฉันจะบอกว่าฉันจะเข้าไปในพุงเขาชึบอ้าวโอ้
นาย ปึ๊บ ไม่ได้
เข้าไม่ได้ปะโธ
พวก่นายต้องลงมาดูข้างล่างนี่
ทำไ
ทำไมอ่ะ
นี่นี่
ม
ขาก็ติดเห็นมันอ่ะ
โอ
อ๋อขาติดอยู่ตรงนั้นเลยขึ้นไปไม่ได้
้
เออ
เฮ้ยฉันว่าเรารีบไปดีกว่าก่อนที่เขาจะตื่นตอนนี้เวลาหนีของพวกเราแล้ว
สบายแล้ววันนี้
ไปๆมีรอยเท้า
ล่ะไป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  แล้วกล
ขา
บอก
เสียงอย่างดัง เฮ้ยนี่รอยเท้าใครอะเหมือนมีใครบางคนพยายามหนีและเขาทิ้งรอยเท้าไว้ให้พวกเรารู้ทิศทาง
ใช่เหมือนเขาเหยียบไอ้เขียวๆนี่มาไงแล้วก็มีรอยเท้า
รอยเท้าของพรชัยแน่เลย
ใช่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฉันว่าถ้าเราเหยียบเขียวๆเราน่าจะตายทำไมเขาถึงทนต่อพิษได้แรงได้ขนาดนั้น <gasps>
เขาใส่รองเท้า
อุ๊ย
ต้องใช้เฮือกสุดท้าย
บูทเปล่า
เฮ้ เมื่อกี้ฉันแกล้งหลับเท่านั้นเองพวกแกคิดแล้วว่าฉันจะจับแกไม่ได้เฮ้ยจะว่าคุณ
ไม่อยากดู
ไม่มีทาง
ลุงที่เป็นคุณครูเขาดูหน้าใหญ่ผิดปกติหรือเปล่าพี่โม
มันเป็นรูปหรือเปล่า
หน้าอย่างกับไททันนั่นน่ะไททันเลยนะ
มันเหมือนรูปนะ
คิดไปเองอาจจะเป็นรูปก็ได้ไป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 ฮึบ
ดู
เขาขยาย
ไม่แล้ว
ซิดูซิ
ร่างหรือเปล่า
แล้วขอโทษนะในโรงเรียนมีหนามอะไรอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ก็เขาเอาไว้กันไม่ให้เด็กนักเรียนอย่างชาโมคุงไง
โอ้ข้าง
ออกไปจากโรงเรียนเนี่ยเออจุ๊บ
โอ้โห
อ้าว
อ้าวอ้าว
แอะ
เรียบร้อยแล้วอ้าวมีคนตายหนึ่งคน
เฮ้ยเพื่อนไม่ใช่รูปไม่ใช่รูปอุ๊ย
คุณครู
ข้างล่างปลอดภัยข้างล่าง
อุ้ย
อุ้ยทุกคนดูดิไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนคุณครูใหญ่จะเห็นเราเสมอแน่จริงกินฉันดิแน่จริง
ปลอดภัย
เขามองตามเขามอง
กินฉันดิ
โอ้ยอย่า
เฮ้ย
ตาม
อย่า
ขอโทษนะ
เฮ้ย
ท้อถอย
ไททันครูใหญ่
อย่าว่างั้นงี้นะ
ทำไมอะ
แปรงฟันบ้างปะโอ้
ไม่ใช่ว่าเขาดัดฟันดีกว่านะฟันเขาห่างมาก
เออ
เอาล่ะครับห้องนี้เป็นห้องทรมานเด็กจะทำเด็กให้กลายเป็นเนื้อบดแล้วก็เอาไปกินเป็นอาหารกลางวันในห้องคาเฟ่เทเรียพวกนายระวังนะอาจจะได้เป็นอาหารของครูใหญ่อีก
วาย
บอกให้กด
ครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
ปุ่ม
ก็ได้ก่อนหน้านี้
เฮ้ยเราต้องกดปุ่มก่อนเปล่ามีสองปุ่ม
ฉันเคยเห็นพรชัยเนี่ยโดนปั่นไปแล้วอะ
โอ้ไม่น่าเลยนะพรชัย
สล็อต นายต้องมาทางนี้ก่อนเปล่าหรือว่ายังไง
นี่ฉันของฉันปุ่มอยู่ทางนี้
มันต้องกดสองปุ่มมั้ยเนี่ยมันมีสองปุ่มนี่
อ้าว มันบอกให้กด2ปุ่มเพื่อนประตูถึงจะเปิดข้างหน้ามันเขียนบอกอยู่
จริงเหรออ้าย
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ้าว
โอ้โห
นั่นไงนายตามพรชัยไปแล้ว
ผู้นายคุยเพลินนะ
อา
เราโดนปั่นจนกลายเป็นหัวเล็ก
วาย
ว้ายตามพรชัยไปเลยนะ
เฮ้ยเดินได้แล้วนะฉันเปิดประตูนะ
โดดมาก่อนโดดมาก่อน
อ้าว
ตายอีกแล้วอ่ะ
หลบนายหลบเข้าไป
เราต้องมีสติให้มากกว่านี้อะจืบอะจืบอะจืบ
เดินมาดิ
มันโดดไม่ได้ไม่ต้องข้ามนะ
ค่อยๆ แป๊บหนึ่งตอนนี้ฉันกำลังจะไปกดอีกปุ่มหนึ่งเพื่อเปิดประตู พวกนายระวังดูต้นทางให้ฉันด้วยประกาศประกาศตอนนี้มีเด็กชายสล็อตเด็กชายกิจเด็กชายไม้และเด็กชายชาโบพยายามหนีออกจากที่นี่
ไม่ได้หนีไม่หนีแค่เดินมันเดินเล่นเฉย
ทุกหน่วยเตรียมตัวรักษาความปลอดภัยแบบแน่นหนากว่าปกติ โอ้โหพวกนาย
แค่นี้ยังแน่นหนาไม่พออีกนะ
นั่นน่ะดิเอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วพี่กิตพี่ไม้มา
เออแล้ว
เร็ว
โอ้ย
ตรงนี้อะไรอะ
ทางบันไดนี่มันดูชันๆแปลกๆเฮ้ยพวก
โว
เฮ้ย
นาย
้ย
พัดลมยักษ์อ่
โอ้ยข้างบนมีเลเซอร์
ไม่มีเลเซอร์
ะ
ข้างบน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เงยหน้า
เฮ้ย
ไอ้แย่ กลายเป็น
เพื่อตายพร้อมกัน
ชิ้น ตัวผมสลายเลยฮะมุง
โอเคเรารอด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 
ไปเลยสล็อตไป
ไป
เอือ
ตรงนี้เราต้องค่อยๆทีละนิด
เสื้อขาดเลย
โอ้โห
โอ้โห
พวกนายขึ้นมา
มันยากอ่ะ
เรารออยู่ข้างบนแล้ว
เราเสื้อขาดเลย
เฮ้ยฉันรอดว่ะเฮ้ย
นี่ตอนนี้ฉันจะพยายเอ้ยทำไมฉันโดนเลเซอร์บ่อยจังอะ
วู้ ไหนต้องเลื่อนดีๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตรงกลางตรงกลางเลยเออขึ้นมาเออ
โอเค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 
กรู
เว้ย
โอ้โหแล้วนั่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยถ้าเกิด
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นมันคุณครูบรรณารักษ์นี่นะดูเหมือนว่า
ใครอ่ะ
หนังสือ
เขาจะจับหนังสือมาเลาะให้มันมีฟันเฮ้ย
อ้าว
พี่
เอา
นี่
กิต
โอ้
หนังสืออ่านได้
หนังสือหรือหม้อข้าวมาแกงลิงไม่เข้าใจ
นี่มันอ่านไม่ได้
กับดักหมีปะเนี่ย
คุณครูเนี่ยทำให้หนังสือกลายเป็นปีศาจและตอนนี้พวกมันกำลังกระหายหิวมากๆเลยพวกนายอย่าลืม
อุ้ย
นี่
เฮ้ยแต่
นั่นดี
มันการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันชินจังจอมแก่น
จริงจังจอมแก่นฮะ
พวกนายพวกนายไม่สงสัยอะไรเรื่องหนึ่งเหรอ
เรื่องอะไรเหรอ
ทำไมอะ
ไอ้เมือกเมือกเขียวๆข้างหน้านั่นคืออะไรอ่ะ
ฉันว่าน่าจะเป็นขี้มูกของคุณครูคุณครูเก็บสะสมขี้มูกของตัวเองไว้แล้วก็เอามา
โอ้โห ทำเป็นน้ำตก
ใช่เหรอ
โอ้โห
เนี่ยนะ
ใช่นายดูสถาปัตยกรรมขี้มูกของคุณครูสิ
เฮ้ยแต่เหยียบได้นะแต่เหยียบได้นะ
เขียวมาก
เฮ้ยฉันว่าเราต้องรีบไปแล้วล่ะอ้าจะแฉกอ้วก
อ้าว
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 ตอนแรกฉันนึกว่ามันมีความเร็ว เออเด็กๆโอ้เด็กๆทั้งหลายเข้ามาใกล้ๆครูสิจ้าครูมีของจะให้จ้า
อ่าไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาได้ไหม
จากการที่พวกเราโดนจับมาแบบนี้และหนังสือข้างหลังก็กลายเป็นแบบนั้นฉันว่าเราอย่าเชื่อครูบรรณารักษ์หน้า
อ่ะ
อ้าว
ผีนั่นดีกว่าปึ๊บเอ้ย
โอ้
โอเค
ไอเราก็นึกว่ายืนได้
ตอนนี้เราไปกันต่อเอ้ย พี่ไม้นายเห็นหรือเปล่าว่าข้างหน้ามันเป็นกับดักอะ
ฉันเห็นมีคนตกไปแล้ว นี่ไง
โอ้ยมันเดินได้แค่คนเดียว เอาล่ะฉันเองชึบ
ใช่
พี่โมมาพี่โมมา
อะไรเถอะเอ้ยมีหล่นหนาวโอ้แย่จัง
เอ้ ย
อ้าว
อ้าวกรรม
พี่โมเร็วมาก
ไม่ใช่ผมโดดก่อน
ผมโดดไม่ถึง
พี่ไม้กระโดดพร้อมนายอะ
คุณเรียกผมโดดมาแล้วผมก็โดดเขาอะโดดตามผมมาทำไม
เนี่ย
นี่คือการฆาตกรรมอำพรางพี่กินฆาตกรรมอำพราง
ก่อน
อัน
เออ
เฮ้ยนะ
แน่มันจะไม่รอดไม่รอดไม่ได้
โหลดมาได้ไง
เออ
เรื่อง
ทำอะไรไม่ได้แล้วนะเอาล่ะเราข้ามมาแล้วตอนนี้แล้วอันนี้อะไรกันเนี่ยโลลิซ่า
เธอ
ถึงเวลา
เฮ้ย
เอายิง
การกำจัดเด็กแล้วแล้วเราจะกำจัดเด็กยังไงเฮ้ย
ปืนยิงครู
โอ้ยิงเหรอ
ฉันยังไม่ได้อาวุธเลยโอ๊
นายต้องไปเก็บนายต้องไปเก็บโอ้ยแต่
ย เราต้องรีบเอาอาวุธก่อนเอ้ยเจ๊โอ
โอ้เอาปืนยิงครูก่อนแล้วเอาให้ครูตาย
ตาย
โอ้ย คุณครูมันแต่งหน้าหนามากเลย
โอ้โหหนาเป็นเมตรเลยอะ
สล็อตไหนดูดิ คุณครูแต่งหน้าหนามากเลย
แป๊บนึงฉันขอเก็บอาวุธก่อนโอเคได้แล้ว
โอ้นายเพิ่งเจ็บเหรอ
นี่นะ
เฮ้ย
อาจูฮู
ฉันโดนฆ่าตายเลยเราต้องยิงให้ทัน
โอ้ยฉันว่าคุณครูฟันเหลืองมากเลยอะเหลืองกว่าครูใหญ่อีกฉันจะจับแกมาทำเป็นสมุดของฉันเองนะเขาบอกว่าถ้าเจออะไรสวยๆงามๆแล้วก็ให้เอามาใส่สมุดและทับไว้มันจะได้อยู่กับเราตลอดไป
จริง จริง
เรียบร้อยโอ้
ตายไปซะโลลิซ่า
ยิงมันยิงมัน
อุ้ยตาเหลือกเลย
ฉันยิงเข้าไปในสะดือเขาจนสะดือเขาเป็นรูโบเลยอะ
โอ้โหจากสะดือจุ่นกลายเป็นโบเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ยแล้วห้องข้างหน้านี่มันอะไรยังมีรูปภาพของคุณครูใหญ่ตอนเด็กๆอยู่เลยโอ้น่ากลัวดูดิ
ไอ้เพื่อนมัน
นั่นดิ
คุณครูโรงเรียนนี้เขาคัดหน้าตาทุกคนนะ
รู้สึกว่า
ใช่หน้าตาดีใช่ปะ
ทุเรศอ่ะ
เออไม่ไหวอ่ะเห็นหน้าแล้วแบบว่าปวดหัว
เราต้องเอาท่อไปวางอ่ะ
โอเคตอนนี้เราต้องทำการเอาท่อเนี่ยมาต่อลำเลียงให้พวกเราเนี่ยสามารถข้ามสะพานนั้นไปได้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ผมใช้ท่อเดียวพอแล้ว
ชึบ ไม่ฉันจะใช้หลายๆท่อนี่
นี่ใช้ท่อเดียว
เรามีท่อสำรองไง ไปครับ
ฮึบ
โอ้โหระวังนะพี่โม่ตรงนั้นมันอันตราย ชึบ โอเคเรียบร้อย
นี่ท่อเดียวก็ผ่านแล้ว
โห
เราต้องเอาท่อกลับมาด้วยโอ้ย
ข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่ลาวา
มันเป็นลาวาที่ร้อนแรง อย่ามาเล่นกับไฟ
ใช่ มันจะดูไม่ดี
ร้อนๆมันไม่ดี ชึบ
กลัวกลัวจะไม่ปลอดภัย
Yeah
Stay away from me
นายจะร้องทั้ง เพลงไม่ได้นะ ฮึบ ฮึบ โอเคเราใช้ท่อเดียวนี่แหละท่อเดียวก็ต่อให้เราไปถึงจุดหมายได้อะจุฮุ
อะไรเรารออยู
ถูกต้องครับ
เฮ้ยโยถึง่แล้วถึงแล้ว
เอ้ยยูฮู
ท่อเดียวยาวๆไป
ง่ายมาก
นี่พวกนายอย่าลืมนะว่าถ้าเราลงไปข้างล่างเนี่ยเราอาจจะเจอกับลาวาพวกนายต้องคอยระวังให้ดีๆ
นะ เฮ้ยแต่เราดูตรง
เราใช้ลิฟต์นี้ถ้าเกิดว่าเจอลาวาเราจะค่อยๆปีนขึ้นมาโอเค
ช่องไม้
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
โอเค
แต่ช่องไม้ด้านล่างมันเป็นนี่นะ
ว้า
เป็นน้ำ
วอุ้ยพี่กินลอยฟ้าใช้วิชากังฟู
นู่นตะไม้ลอยข้างบนนู่น
ผมยังไม่ลงผมกำลังลง
พี่โมระวัง
โดดมาได้ ปุ๊บ
พี่โมระวังโอ้ยข้างล่างนี้
อุ้ย ข้างล่างไม่ใช่ลาวามันเป็นอะไรเนี่ย Mountain Dew
มันเป็นน้ำเขียวอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
เขียวอีนี่เนี่ย
ฉันว่าอันเนี้ยไม่น่าใช่ขี้มูกคุณครูละมันเยอะผิดปกติมันคือเสล
เสลด
โอ้โห
ดพังพร
พังพร อ่านว่าแล้ว
ฮึบ
อาจจะฮึบ
ฮึบ
มันเป็นยานะมันเป็นยารู้ป่ะ
อาจจะฮึบ ยาอะไรครับ
อ๋อเสลดพังพรมันเป็นสมุนไพร
กลายมาเป็น
อ๋อ
พูดสมุนไพร
อ้าวโอ้ยเป็น
สมุนไพร
อ้าว
สมุนไพร
ไงล่ะโดน
นั่นคือ
สมุนไพร
สมุนไพรเข้าไปแหลก
สมุนไพรเหรอ
เป็นชิ้นเลยเป็นชิ้น
เลย นี่ฉันเห็นมีคนนึงกินเสลดพังพรเข้าไปดูดิเขากลายเป็นกระดูกอ่ะ
สมุนไพรตัวชิ้น โอ้โห
โอ
นายอย่ากินมันนะ
้
เขาอยู่กับถั่วนัตโตะ
ฉันบอกเลยมันมีพิษ
เป็นเล้งเลย
โอเค
เฮ้ยไอ้โอ้ยโกงแมปโกงแมป
ค่อยๆค่อยๆโอ้ยพี่กิตอย่านั่นไงฉันบอกแล้วว่านายอย่าผาดโผน ดูไปแช่ออนเซ็นเลย
อยากโกงแมป
ไปกันครับตืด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 ข้างหน้านั่นมันอะไรกันนั่นน่ะ ฉันว่ามันน่าจะเป็นลูกตุ้มไว้สำหรับขยี้เนื้อนายให้กลายเป็นหมูทุบนะเอ้ยเอ้า
โอ้ยอ้าว
อ้าว
โอ้ยฉันมัวแต่ดูลูกตุ้มนั้นตกเลย
อันนี้ไม่
อ้าว
นี่
เป็นหมูทุบจริง
ลูก
แล้วทำไมถือท่อแป๊บมาทำไม
เฮ้ยแต่เราเข้าใจนายนะ
ๆ ผมถือมาเผื่อไว้
ทำไมอ่ะ
ลูกทุ่งมันแววไอ้ลูกตุ้มมันแวววาว
อ๋อ
มันสะท้อนที่ตาฉันอะตอนนี้ตาฉันแบบกลายเป็นความวิ้งวับ
เหมือนเขาขัดเงามาแล้วเนี่ยลงบัตรโซอะไรเงี้ย
เฮ้ยชืบชืบชืบ
อุ้ยอุ้ยเสียว เฉียวหัวเฉียวหัว
อุ้ย ตรงนี้อันตรายที่สุด
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยแล้วดูสิมีหนังสือขนาดใหญ่ด้วย
ตัวแตกเลย
คุณครูนี่แบบว่านอกจากจะตัวใหญ่ยักษ์แล้วยังทำให้หนังสือใหญ่ยักษ์ได้ด้วยเนี่ยเอาละมาถึงด่านลูกตุ้มกัน
ตาย
อ๋อ
แล้วครับผม
อุ้ย
เราต้องผ่านมันไปให้ได้โอ้ยโอ้โห
ตายอนาถ
อุ้ยเฉ
ตายกันหมดเลยอะ
มันลูกตุ้มมันใหญ่อะ
ใช่
นี่พวกนาย มันต้องใช้วิธีการ1 2 1 2 3 1 2 1 2 3ไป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 
โอ้ย รอดด้วย
โย
นายต้องเอาหน้าจุ่มมัน่หน่อยหน้าจุ่มมันหน่อย
อ๋อ นายต้องระวังอะนายต้องจุ่มๆนิดนึง
โอเค
โอ้ย
นี่ฉันจะใช้จังหวะที่มันกำลังแบบพรึบพรับอะ
อะไรนะ
ปึ๊บปั๊บ
พรึบพรับ
โอเค
พึบพรับ
เฮ้ยจะเฮ้ย
ขึ้นมา
ต่อไปพึบพรับนะ
นี่แหละพอมันอยู่ตรงกลางเราก็วิ่งเลยแบบนี้
พึบพรับสองพึบพรับสองเอ
อ้าวจะโอ้ย้
ยเฉียวหนังนิด
โอเค
รึบรับ
เดียว
พรึบพรับ
รึบรับ
พรึบพรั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 บ
ปึ๊บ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 
เออตอนนี้แหละ
ขอให้มันโดนขอให้มันโดนสักที
เอ้ยไม่โดนเว้
เอ้ยเก่งมากเว้ย
ว้าว
รอดได้ไงวะเนี่ย
อุ้ย
ย
อื้อหือเดินใหม่ปะเนี่ย
ระวังนะพวกนายไส้ดินสอตรงนี้มันรื่นไอ้เลยพี่มาพี่มาดันหนูทำไมอะ
นาย นายบัง
โอ้โห
นายผลักเราก่อน
พี่มาผลักหนูทำไมอะ
เออเอาตายกันหมดเลยเอาตายกันหมดเลย
นายผลักเราก่อนไปก่อนเลย
เอ้ยเอา
อ้าว
เอาตามมาตามมา
ให้เพื่อนแกล้งเด็ดขาด
เฮ้ยเรายืมเฮ้ยยืมเฮ้ยยืมไปไม่ใช่โม่ขึ้นไปกำแพงยืมไปกำแพงแป้งเข้ามา
เอ้ยแล้วพวกนาย
ยืมไปกำแพงแป้งเข้ามา
ออกไป
เออแม่งไว้
เฮ้
ยังเข้ามาได้อีก
เฮ้ยมันโดดได้ว่ะ
ย
สุดยอดเลย
พี่กินดันนี้พี่กินดันนี้ไว้พี่กินดัน
ฮะ
เฮ้ยไม่มีเอ้ามีคนตกไปแล้ว
เวรกรรม
มันจะเกาะหลังนายไหม
นายจะเอาเหรอนายจะเอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเดินไกล
โอ้ย
มันไกลมากเลยนะ
เอาตกเองเลย
ไป
อ้าว
ไปพี่โมไปไปพวกเรา
ฮึบ
มันไม่ได้ไกลขนาดนั้น
เย
เขาบอกว่าคนที่เรียนหนัง้สือเก่งเนี่ยจะสามารถข้ามผ่านด่านนี้ได้ซึ่งฉันข้ามผ่านเป็นคนแรกแสดงว่านายเก่งที่สุดใช่แล้วฉันลอกการบ้าน
เพื่อน อุ้ย
โอ้ไปดีกว่า
แตกเป็นชิ้นๆเลย
ไปดีกว่าพี่ไบค์ไลท์ bye bye อุ้ยแล้วคุณครูมีการเอาดินสอมาต่อเป็นบันไดเหรอเนี่ยฉันว่าฉันใช้วิธีปกติดีกว่าไปไปไป
เออ
ไปเลยเด้ออุ้ยอุ้ย
เอ้
โอ
ย
อุ้ยอุ้ยลืมโดด
รอ้ด้วยรอด้วย
ครูแน่จริงก็ปล่อยเลเซอร์มาสิครับ
มันเร็วมาก
ด่านพวกนี้มันง่ายไม่จำเป็นต้องใช้รถถังหรอกเนาะ
เขา
ถูกต้อง
เป็นแค่ก้อนหิน
ไปกันต่อโอ้โหไส้ดินสอนี่
แอ
สุด
ระวังมันแทง
น
พริ้วสุดพริ้ว
ตูดเรานะครับอะจุ๊บ
สุดพริ้ว
ไอ้ โอ้โห
อ้าว
อ้าว
ตก
เราเห็นคนร่วนคนหนึ่ง
ทู สล็อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้โหดินสอเบรกไม่ทัน
มูกี
อย่า ทำไมคุณครูถึงไม่ปล่อยตาเลเซอร์มาเนี่ยกาชะมัด
ก็บอกแล้วครูเป็นก้อนหิน
โอ้ยก็แค่ก้อนหินรูปปั้นไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวตรงไหนเลยว้าวฉันกำลังจะเดินทางไปยังด่านใหม่นั่นก็คือด่านก้อนหินมฤตยูอาจจะฮึบมาแล้วโอ้ยปวดขาแทบแย่แน่พี่คิด
โอเคโจแจ๊ โอ้โหนายทำไมดูต้นไม้มาเนี่ย
แล้วนั่นอะไรเนี่ย พี่ไม้นายช้าสุดเลยอะ
เฮ้ยช้าๆได้พระได้มึงแงม
เออ
มาตามฉันมาเฮ้ย
ตอนนี้ถ้วยอะไรเฮ้ยถ้วยรางวัลคนชนะไง
นี่เราถึ
เฮ้ย
งการออก
เส้นชัยเหรอ
อวสานแล้วเหรอเนี่ย เย
ว้าว
ว้าว
้เอา
แจมครับ
ถ้วยรางวัล
ถ้วยนี้ไป เย้ไอ้อะไรอะโอ้โห
เอ้า อุ้ย
ถ้วยนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
คือกับดักโอ้โหคุณครู
เอค่าโรบอท 9,000 โอ้ย
9,000 เลยนะเฮ้ยปล่อยเลเซอร์ได้ไงเลเซอร์
อ๋อถ้วยนี่มันคืออุ้ยเออ
มันคือบาซูก้า
ถ้วยนี่คือปืนบาซูก้าเหรอเนี่ยเอ้ย
พวกนาย ฉันจะใช้
ฮะ
รถถังสุด epic
นายจะซื้อ
นายเอาจริงเหรอ
เฮ้ย
เหรอ
โอ้โหลงทุนจังเลยอะ
โอ้
เอ๊
แต่รถถังนาย
ในเมื่อถ้วยรางวัลนั้นมันกากเกินไป
ยิงได้เหรอไม่ใช่ขี่เฉยๆเหรอ
นี่
นั่นดิ
พวกนายดูการปราบบอส้นี่มันต้องปราบบอสแบบใช้รถถัง
โอ
ไป
รถถังสุดเท่
ยูฮู
ยิงได้ไหม
ไม่เห็นได้เล
ลดไหมน่ะ
โอ้โห
ย
อ้าว
เสียดายจังเลยอะตั้ง 9,000
ไร้ประโยชน์น่ะ
ก่อนเดี๋ยว
แล้ว
1,000
ก่อน เอ๊บ
ยิงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นี่เอารถถังนี่นะรถถังเอ้ยไม่เห็นจะยิงได้เลยตายด้วย
โอ้โห
ฮ่า
โอ้โหแล้วรถถังพังเลยปะ
โอ้นาย
รถถังพังเลยปะ
พัง
เอาหมดแล้วเหรอ 999
เรียบร้อย
อะไรอะ
โอ้นาย
999คือหมดแล้วเหรอ
อะไรอะ
โอ้โหทุเรศจัด
999 ไว้นะ
ไม่ได้
นาย 999 ไม่ใช่เหรอ
ทุเรศจัดเลย
ถังยิงไม่ได้โอ้โห
น่ะ
โคตรกาก
โอ้โห
โอ้ไม่น่าเลยนะ
นิสัยไม่ดีอะ
โอ้นายไปซื้อจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยแล้วฉันเสียไป 999ฉันจะโอ้โหฉันเกลียดแบบนี้มาก
นายซื้อเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า
นี่ฉันยิงแบบธรรมดาก็ได้อะ
เออยิงไปธรรมดาแหละ
ยิงมัน
เฮ้ยแน่จริงก็มาเลยครู ครูไม่ยอมให้เธอกลับบ้านเด็ดขาดสลอด
ฉันจะกลับฉันจะกลับฉันไม่อยู่แล้ว
ไม่ยอมก็ต้องยอ ม ดูไม่ไหวแล้ว เย้
วู
เย้
ฮิวรี้
โอ และแล้วนะคะรถถัง999ของเราก็ไม่สามารถใช้อะไรกับคุณครูได้และที่สำคัญมันยังเดินช้ามากอีกด้ว
กากมา
ย
ใช่
ก
บาซูก้าวิ่งโคตรเร็วเลย
ปีเท่าเราเดินเลย
ดูฉันเร่ง speed มาแล้วนะเนี่ยนี่คือ speed ที่สุดของรถถังฉันแล้ว
อืม แล้วนายดูนะข้างล่างมีรถสวยกว่ารถถังนายอีก
เออรถเหลืองเห็นไหมบัมเบิลบี
โอ้ ย
รถเปิด
นายอย่า
ขี่รถถังไม่
ประทุน
พูดให้ฉัน
ได้เลย
ด้วย
ช้ำใจได้ไหมเนี่ยนี่ฉันจะบอกว่า ฉันเข้าไปดูในรถถัง
อืม
รถถังสำหรับผู้เล่น epic วงเล็บสำหรับยิง เอ๊ะ
อ่า
หรือว่าฉันยิงเพื่อน
อุ้ย
อ้าว
เอ้า นายอยา
บ้า
เฮ้ย
อ๋อมันเอาไว้ยิงเพื่อนเหรอ
โอ้ย
เออ
บอยยิงบอสมายิงเพื่อนทำไม
ไม่โดนหรอกโว้ย
โคตรแย่เลย
โน
รถถัง้ยิงเพื่อนโอ้
ย
ไม่โดน
โหประโยชน์มันมีแค่นี้นะเฮ้ย
นายเหมือนแบบยิงบอสไม่ได้แล้วมาลงกับเพื่อน
ยิงได้
แน่จริงยิงให้
น่ะ
แล้วประเด็นคือ
โดน
ได้
หลบโดนหลบมัน อย่าให้มันยิงให้มันเสียรายตังค์ไป
เอช เอช
ให้มันเสีย Robux ฟรี
เอชอย่า
ให้มันเสีย Robux ฟรีเราต้องหลบ
ได้ไหมฉันยิงเดี๋ยวนี้
เราต้อง
โอ้
มา
หลบ
ฉันก็นึกว่าเอาไว้ยิงบอสเอาไว้ยิงเพื่อนโอ้โห
ดิวะ ก็มาดิเครป
เดี๋ยวพวกนายอย่าเพิ่งขึ้นรถนะ
อ้าวความ
ฉันมีบางอย่างจะเล่นกับนาย
คว่ำไปเลย
อะไร
คว่ำไปแล้วอะ
โอ๊ยแล้วพวกนายทำรถถังฉัน
ทำตัวเองชัดๆ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ถาม
ทำไม ไม่
เฮ้ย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 อย่ายิงเพื่อน
เอ อ
เอ้ย
หงายท้องไป
อะไรอ่ะนอกจากจะ999แล้วยังหงายท้องนี่ไม่ยอม
เฮ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
เฮ้ยมันนี่เลยพวกนายฉันจะจับพวกนาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าคุก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่แน่
คุกเว้ยคุก
โอ้ยอะไรอ่ะติดคุก
ผมโดนจับช่วยด้วยผมโดนจับ
จับเข้าคุก
ช่วยยังไง
ต้องประกันตัวออกมาไหมเนี่ย
แล้วจับเข้าคุกแล้วเพื่ออะไรอ่ะดี
โอ้ย
เฮ้ยเอาไปโยนเหวเอาไปโยนเหวเอาไป
เอากิ้งด้วยกิ้งด้วย
เอาโยนโยนโยน
โยนเหว เออโยนเหวโยนเหว
โอ้โห โคตรแย่
<laughs>
โอ้ ซอยคอยแน่
แล้วไก่ด้วยนะ
เออ
ฉันซื้อมา399 Robux กับสิ่งนี้ฉันจะไม่ยอมฉันไม่ยอมให้ซีนนี้หายไปอย่างแน่นอน
นายควรไปเล่นแบบสาธารณะแล้วไม่ได้จับเด็กอะ
ได้
เออ ฉันไปไล่จับคนไม่เอาเดี๋ยวฉันโดน report
โดน report บูลลี่
อ้าว แล้วอย่างนี้มันจะทำมาทำไมวะน่ะ
ไม่รู้ดิไปเล่นแกล้งเพื่อนมั้งไม่รู้แต่นายจับเราไป
มันนานเดินช้าจังอ่ะ
นายจับเราไปนี่จริงเหรอ
ใช่
ที่ฉันเดินช้าเนี่ยก็เพราะว่าพี่กิตไงพี่กิตหนักอ่ะ ฉันก็เลยเดินช้าเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ไม่ใช่ถ้าเกิดนายถือบาซูก้านายจะวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม
อะ
แต่มันถือได้ทีละอย่างอยู่ดี
เออ
เฮ้ยฉันเหนื่อยแล้วนะ
แล้วนายถือแล้วมาอย่างนี้นายจะทำการบูชายัญเราเหรอ
เอาละ
เอาล่ะพวกเรา
ถึงเวลา
เฮ้ย
ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะบูชายันพี่กิตลงไปด้านล่างบูชายันยิงบาซูก้าเป็นการเปิดงาน
ยิงแล้วนี่ตูม
ตุ้มตุ้ม
เอ
ตูมตูม
ลาก่อนพี่กิต
แล้วเรา โอ้ไม่ได้
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปมันหนีไว้หนีไว้มันตามไม่ทันหรอก
เอ้ ยกลับมา
มันตามไม่ทันหรอก
กลับมา
ยิงเลยยิงมัน
กลับมา
เฮ้ยแล้วถังยิงเว้ย
ไม่โดนหรอกนะ
อืม
พวกแก ไอ้พวกกาก
ที่นายยิงโดนมันแค่ฟลุก
อย่าทำมันนะ อย่ามาเล่นกับรถถังอย่างนี้มันไม่ดี
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดี
เอาจริงๆว่าออบบี้เล่นไป10 นาทีแกล้งเพื่อน20 นาที
จริง
แกล้งเพื่อน20 นาทีมันกว่า
มันต้องแกล้งให้คุ้มไง
อุ้ยอุ้ย
อ้าวตาโมโดนจับแล้วอะถ้าจับคน
เอาใครโดนอ่ะ
no
อื่นได้ป่ะจับคนอื่นใช่ไหม
ไปเถอะฉันว่าเรารีบไปดีกว่าฉันไม่อยากบูชายันพี่โมเดี๋ยวนรกจะบอกฉันว่านรกไม่ต้องการพี่ชาโม
อ้าว
ถ้าเกิดนายถือบาซูก้านายจะวิ่งเร็วขึ้นนะ
ก็ฉันไม่มีบาซูก้าแล้ว พี่กินทำอะไรดู
อ้าว
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
อะไรอะ
ทำไมลอยลอยไปนู่นอ่ะ
อ้าว
พี่กินเอาบาซูก้างัดเท้าหนู
มันทำได้ด้วยเหรอมันได้
ไปไหนอะหายไป
เอา หายไปเฉย
เขาหายไปไหนอะ
นายเก็บบาซูก้าแล้ววิ่งมาเลย
ให้ตายเถอะ ฉันมาแล้วไอ้พวกกาก
นี่
ไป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 พวกเราไปกันเถอะ
หลบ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 
<laughs> มันไม่เลิกมันไม่เลิก
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเราอยู่ในรถถัง
ไปดีกว่ามันหนีแล้ว
เฮ้ยมันไปแล้วพี่มันไปแล
เอ้ย รอด้วยดิเอ้ย
้ว เฮ้ยเอาเพื่อนไปด้วยดิ
อ้าว
<laughs>
อ้าว
ก็คือทิ้งเลย
ฉันรอรถคันใหม่ฉันรอรถคันใหม่
ไง
เฮ้ยเฮ้ยโอเค
ไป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 เอาเพื่อนเรา
มีรถมีรถ
ไม่รอเพื่อน
เฮ้ยไปด้วย
อ้า
เอ้ยพี่โบไปเลย
โอ้ ดี
มานี่แล้วมานี่แล้วตรงนี้มีทางออก
โคตรไกลโคตรไกล
ยาโฮเอ้ย
ยิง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 
เอ้ยอะไรนะ
ยิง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 
อย่า
ยึกยึก
อย่าดิ
อย่าเดินอย่าเดินดิ
เอ้ย
ไอ้พี่เกทำอะไรดูเนี่ย
รถมันชนไงรถมันชน
รถไถหนูเอาแล้วหนูอยู่ใต้รถ
<laughs>
หนูอยู่ใต้รถ
อืมยิงโดนยิงโดนยิงโดน
เฮ้ยหนีไปหนีไปหนีไปหนี
หนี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 
หนีหนี
ยิงโดนดิ
ไปเลยโอเคค่ะเพื่อนๆและแล้วนะคะพวกเราก็สามารถหนีออกมาจากโรงเรียนบ้านนั้นได้แล้วนะคะบอกเลยนะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยโหดมากๆเลยนะเพราะว่าคุณครูแต่ละคนเนี่ยหน้าตาน่ากลัวด้วยแล้วก็มีด่านให้พวกเราได้เล่นเยอะด้วยนะคะก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบงค์ด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบา
บาย
บายบาย
ย
บายบาย
บายบายอยู่นี่ให้เดิน
บายบาย
ไปจับอีกอะ
จับซะดีๆเดินจับซะดีๆฮ่าฮ่า
โอ้ ยปล่อยเรา ปล่อยนะ
อย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดด
ปล่อยนะ
เฮ้ย
ปล่อยแล้วนะ
อย่าแหกคุกอย่าแหกคุก อย่า
ไม่รอดหรอก
บ๊ายบาย